เรื่องของตอนนี้ถ้าหากว่าเราดูจากสถานการณ์ผู้ติดเชื้อรายใหม่แต่ละวันเพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้นขณะเดียวกันผู้เสียชีวิตก็มีไม่น้อยทีเดียวแหละครับถือว่าเป็นโจทย์ใหม่โจทย์ใหญ่สำหรับประเทศไทยเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้กันแล้วครับว่าโจทย์ใหม่โจทย์นี้เราจะหาทางออกยังไงเราจะแก้ไขอย่างไรสำหรับเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 ไปติดตามได้จากคลิปนี้เลยครับ
อัตราการตายในโควิด -19 เนี่ย แรกๆมาอาจจะเป็นอย่างนี้ เป็นเส้นวิ่งขึ้นอย่างนี้ หมายความว่าจำนวนคนติดเชื้อเยอะ อัตราการเสียชีวิตก็เยอะ แต่ถึงจุดๆนึงมันกลายเป็นอย่างนี้ มันจะกลายเป็น exponential เพราะเหตุว่า เมื่อไหร่คนติดเชื้อเยอะจนเกินศักยภาพของระบบบริการสุขภาพเรื่องใหญ่ละ เมื่อคนติดเชื้อเยอะ ก็จะทะลักเข้าโรงพยาบาล พอทะลักเข้าโรงพยาบาลสัดส่วนยิ่งติดเชื้อเยอะเอาง่ายๆเรายังใช้สัดส่วนนี้อยู่อะ ถูกไหม80ชิวๆจำได้ตอนต้นๆนะ20หนักใน20ที่หนัก 5% หนักมากนี่ก็80 15 5ตัวเลขนี้ ของโควิดตั้งแต่ตอนต้นๆตอนหลังๆไอ้ที่หนักกับหนักมากมันเยอะขึ้น ถูกไหมงั้นยิ่งติดเชื้อเยอะคนไข้เข้าโรงพยาบาลก็จะเยอะ คนไข้หนักก็จะเยอะไปตามส่วนนะตัวเลขการตายมันก็จะเยอะขึ้นไปตามส่วนแหละ แต่ถ้าเมื่อไหร่เข้ามาเยอะเยอะจนเกินศักยภาพเช่นคนไข้หนักมันเยอะจนทั้ง ICU ไม่ได้ คราวนี้นึกภาพเอาใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่นอก ICU นี่นะโอกาสตายมันเยอะมาก ขณะเดียวกันถ้าเมื่อไหร่เข้ามาคนไข้หนัก ไม่มี ICU ต้องออกมาข้างนอกไอ้คนไข้ที่ปกติอยู่ข้างนอกมันก็ต้องย้ายออกไปข้างนอกอีก สุดท้ายก็เริ่มเกิดเหตุการณ์คือว่าอยู่โรงพยาบาลไม่ได้เหมือนเราตอนนี้กำลังพูดเรื่อง home quarantine เพราะโรงพยาบาลมันจะรับไม่ไหวละ ถ้าประเทศไทยเรานโยบายเราไม่ต้องการให้ตายงั้นเราไปฉีดคนสูงอายุกับ7โรคกลุ่มเสี่ยงถ้าเป็นอย่างนี้อัตราการเสียชีวิตก็จะเริ่มเห็นว่ามันเริ่มไม่เยอะ แต่ถ้าจะให้ดีๆคือ 50% ขึ้นไปเราน่าจะเห็นทั้งสองอย่างลง แล้วเราจะเริ่มเห็นว่าฉีดเยอะตายก็น้อยเจ็บป่วยก็น้อย ระบบบริการสุขภาพก็สบายขึ้นเพราะเจ็บป่วยน้อยลงคนหนักน้อยลงไม่มีคนตาย happy หมด หน้าที่ใหญ่ของวัคซีนคือลดการกลายเป็นเคสที่รุนแรงกับตายอันนี้ชัดเจน แต่ถ้าฉีดเยอะพอประเทศใดประเทศหนึ่งฉีดเยอะพอถ้าเอาตามตัวเลขที่ดูเวลานี้ถ้าเยอะได้ถึงประมาณสัก 50% เราจะพบ phenomenon 2อย่าง ตายก็น้อยติดเชื้อก็จะลดลง แต่ขณะเดียวกันมันเป็นวัฏจักรของมันคือมันจะมีตัวกลายพันธุ์เข้ามา ยืนยันเลยโควิด -19 นี่นะ เสร็จจากเดลต้าเรายังเจออีก ตัวอะไรก็ไม่รู้ คือเราจะเจอไวรัสตัวใหม่ ที่แพร่กระจายดีเร็วกว่าเดลต้า แล้วสุดท้ายเดลต้าก็หายไปเจอตัวฮอนกคู่ เจอไวรัสฮอนกคู่เดลต้าหายไปแต่ไวรัสฮอนกคู่เนี่ยมันเกิดขึ้นตอนที่คนฉีดวัคซีนเยอะแล้ว อัตราการตายมันน้อยลงมันก็เหมือนกับไข้หวัดใหญ่ เหมือนกับโรค หวัดที่อาจจะติดก็ติด ก็ไม่เป็นไร
ครับนี่ถือว่าเป็นโจทย์ใหม่โจทย์ใหญ่ของประเทศไทยแต่ผมว่าโจทย์นี้เราแก้กันง่ายๆครับเพียงแต่ว่าเราทุกคนนั้นไม่ประมาทสำหรับเรื่องของการใช้ชีวิตในประจำวันนะครับขณะเดียวกันไม่วิตกจนเกินไปห่วงเรื่องของสภาพจิตใจครับคุณผู้ชมเพราะหลายคนเองพอเสพข่าวเยอะเข้าเยอะเข้าเริ่มวิตกกังวลแล้วแต่สิ่งที่มันจะวิตกหายไปได้ถ้าหากว่าเราร่วมใจกันทั้งเรื่องของการรับวัคซีนให้ครบนะครับเรื่องของการไม่ไปอยู่ในที่ชุมชนแออัดและหน้ากากอนามัยตอนนี้เราชินกันแล้วใช่ไหมครับว่าไปไหนเราต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยอยู่ตลอดเวลาไปไหนเราต้องเช็คอินในไทยชนะตลอดหรือว่าแอปของจังหวัดต่างๆไปไหนเราต้องหาเจลแอลกอฮอล์หรือบางคนพกติดตัวอยู่ตลอดเวลาเป็นสิ่งที่เราชินคุ้นชินกับสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วนะครับนั่นเป็นสิ่งที่เราจะสามารถร่วมกันแก้ไขโจทย์ใหญ่ของประเทศไทยแบบนี้ได้เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้าผมได้มีโอกาสสนทนากับทางผู้อำนวยการศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดลำปางครับซึ่งศูนย์นี้นี่นะครับก็ถือว่าทำงานกันอย่างแข่งขันกันทุกวันทีเดียวโดยเฉพาะเรื่องของการสำรวจ ว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดลำปางมีบ้านไหนครอบครัวไหนได้รับความเดือดร้อนและได้รับผลกระทบจากโควิด -19 บ้างแล้วร่วมกับหน่วยงานอื่นๆเข้าไปให้การช่วยเหลือครับอาจจะเป็นการมอบเงินนะครับหรือจะเป็นเรื่องของการส่งเสริมอาชีพถือว่าเป็นหน่วยงานที่ แน่นอนครับเรื่องของการให้กำลังใจและก็ช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางโดยเฉพาะสำหรับเรื่องของการรับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 จะเป็นอย่างไรช่วงหน้าติดตามกันนะครับกับรายการ NBT North รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันครับ